สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเริ่มแกว่งออกทางด้าน sideway นะคะ เราให้กรอบวันนี้ 1,060 ถึง 1,100 จุดนะคะ ก็มองประเด็นหลักของตลาดยังคงเป็นประเด็นเดิมนะคะ เป็นความคืบหน้าหรือว่าพัฒนาการของโควิด -19 นะคะ ที่ถือว่าก็ยังคงส่งผลกระทบในเชิงลบจากความไม่แน่นอนที่มีอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มาอัปเดตกันสักนิดนึงสำหรับตัวสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ถือว่ายอดจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นทะลุ 10,000 รายนะคะ เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็ในฝั่งความฝากฝั่งความช่วยเหลือเนี่ยก็ ทาง วุฒิสภาของสหรัฐเนี่ยก็ผ่านร่างตัว 2 ล้านล้าน มาตรการช่วยเหลือ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตัว Final Vote เนี่ยก็อาจจะยังมีแก้ไขอยู่บ้างนะคะ เพราะว่ามีวุฒิสภาบางคน วุฒิสมาชิกบางคนเนี่ยก็ยังบอกว่าต้องการที่จะผลักดันให้ เห็นผลประโยชน์กับ พนักงานในเชิงของบริษัทเอกชนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีสะดุด บ้างนิดหน่อย แต่คิดว่าในท้ายที่สุดแล้วร่างนี้คงต้องผลักดันจนผ่านไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลเพียงแค่ในระยะสั้นนะคะ ส่วนฝากฝั่งทางด้านยุโรปเนี่ยมองว่าก็ยังคงอาการหนักอยู่นะคะ ในส่วนของอิตาลีจริงอยู่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งที่ลดลงนะคะ แต่ว่าในภาพโดยรวมเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังมีค่อนข้างมาก แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ต่อวันที่รายงานออกมา สเปนเนี่ยก็กลับมาค่อนข้างมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยแซงหน้าอิตาลีไปนะคะ ก็ถือว่า ค่อนข้างหนักนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเราเองเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยนะคะ ถือว่าอัตราเร่งทรงตัวนะคะ ไม่ได้ เพิ่มขึ้นแบบ เร่งด่วนมากเหมือนประเทศอื่นๆ แต่ว่าก็ยังไม่น่าจะไว้วางใจได้นะคะ ทางด้านรัฐบาลเองเนี่ยมีการออกตัวพรกฉุกเฉินนะคะ ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้ในวันนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้มีการ ใช้กฎหมายบังคับเนี่ยอย่างเข้มข้นมากนักนะคะ มีเพียงแค่บางส่วนนะคะ ที่อาจจะมีข้อกำหนดออกมาให้ดำเนินการ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเรื่องของการขอความร่วมมืออยู่นะคะ หลักๆแล้วอย่างเช่นเรื่องของการห้ามเดินทางเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยก็จำกัดแค่ในเฉพาะกลุ่มคนนะคะ อย่างเช่นกลุ่มผู้ที่มีอายุสูงนะคะ ก็คือมากกว่า 70 ขึ้นไป แล้วก็กลุ่ม ผู้ที่อายุน้อยนะคะ ก็คือต่ำกว่า 5 ปีลงมานะคะ หรือว่ากลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ ห้ามเดินทางของนักลงทุนต่างชาติไม่ใช่นักลงทุนของต่างชาตินะคะ ก็ไม่ให้เข้านะคะ ยกเว้นคนไทยยังคงเดินทางเข้าออกได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการบังคับใช้ในบางส่วน ซึ่งยังไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ อันนี้เรามองว่าคงต้องจับตาดูเรื่องของจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะคะ คือถ้ามีอัตราเร่งมากขึ้นเนี่ยเชื่อว่าการบังคับใช้เรื่องของพรกฉุกเฉินจะเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องจับตาดูนะคะ ในแง่ของมาตรการในการช่วยเหลือนะคะจากฝั่งทางธปท.นะคะเมื่อวานนี้ประชุมกนง.นะคะก็คือยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะคะ 0.75% นะคะไม่ได้มีการลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวคาดการณ์หรือว่าGDP ไตรมาสปี 63 นะคะที่ทางธปท.เนี่ยทางกนง.เองมีการปรับลดตัวคาดการณ์ลงมาอย่างหนักทีเดียวนะคะจากเดิมเนี่ยเคยปรับลดลงมาอยู่ที่ 2.8% สำหรับปีนี้นะคะก็ ปรับลดลงมารอบนี้คือหดตัว 5.3% นะคะเป็นตัวเลขหดตัวที่ค่อนข้างแรงที่ไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะคะสะท้อนภาพความ ผลกระทบในเชิงลบจากเรื่องของโควิด -19 ที่ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ไทยนะคะก็คือเป็นไปทั่วโลกเนี่ยมีผลกระทบค่อนข้างรุนแรงนะคะและแน่นอนที่สุดว่าในปี 63 เนี่ย GDP หดตัวค่อนข้างหนักเนี่ยในปี 64 เนี่ยก็อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีถ้าภาวะของโลกเนี่ยมีการสงบลงได้นะคะภายในกำหนดก็คือไม่ได้เกินมากไปกว่าช่วงครึ่งปีหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ คาดการณ์ที่ถือว่าค่อนข้างจะเป็น negative ต่อภาพโดยรวม ของตลาดนะคะ ในส่วนของมาตรการช่วยเหลืออื่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ถูก จัดชั้นว่าเป็น NPL นะคะบนสินเชื่อทั้งหมด 6 ประเภทนะคะก็จะมีผลในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะก็คือมีหลายๆมาตรการและเชื่อว่าน่าจะยังคงมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้ก็คือเป็นการรอพัฒนาการหรือความคืบหน้าของโรคนะคะก็โดยรวมแล้วกรอบหลักใหญ่ยังเป็นทางลงแต่ในระยะสั้นถ้าไม่มีอัตราเร่งของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเราก็เชื่อว่าตลาดน่าจะเริ่มทรงตัวได้แกว่งออกด้านข้างนะคะสำหรับในวันนี้ก็คือ1060 1,100 นะคะ ตัวเลขที่น่าสนใจในการจับตาในคืนวันนี้เราให้น้ำหนักกับเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐนะคะที่จะประกาศออกมาเป็นการสะท้อนภาพเรื่องของผลกระทบจากโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในฝั่งสหรัฐนะคะว่ามีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็น่าจับตารวมไปถึง GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐที่ประกาศออกมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นักลงทุนที่เราแนะนำนะคะก็อาจจะเป็นธีมที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะอย่างเช่นเรื่องของการสั่งปิดสถานที่ในกทมนะคะก็มีหุ้นหลายตัวที่น่าจะได้ประโยชน์นะคะแล้วก็วันนี้เราเพิ่ม เรื่องของหุ้นพื้นฐานดีที่น่าสะสมเมื่อราคาอ่อนตัวลงมานะคะก็จะมีหลายตัวจริงๆตัวนี้เราออก special report ไปแล้วเมื่อวันก่อน2วันก่อนนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นจะมีตัว AOT CPALL นะคะ CK KBank DTAC CPF BEM นะคะ Gulf CBG แล้วก็ตัว CHG นะคะมองว่าน่าสนใจนะคะเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่ราคาร่วงหล่นลงมามากก็เริ่มที่จะเล็งมองในเรื่องของการทยอยสะสมนะคะส่วน Technical Pick ในวันนี้นะคะเรา3ตัวที่เราแนะนำเข้ามาซื้อนะคะมี GPSC นะคะ Mac Group แล้วก็ตัว TQM ค่ะ
ต่อนะครับใน ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ พี่ต๊อกพูดเลยค่ะ
โอเคต่อเลยนะครับก็ AP นะครับ หุ้นลงเยอะครับผมว่าตรงนี้นะครับ
เอ้า
ตรงนี้ก็น่าจะสู้ได้ละครับเพราะว่าดูจาก ราคาหุ้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามี คนมาปรับประมาณการเยอะนะครับก็น่าจะปรับครับเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้ว การทำการตลาดการขายนะครับหรือว่าคนจะไปซื้อบ้านคงไม่มีอารมณ์ไปซื้อหรอกครับในช่วงไตรมาส 2เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับประมาณการตรงนี้ ว่ายอดจองมันสะดุดไปไตรมาส 2ไตรมาส 3เนี่ยหรือปีนี้เนี่ยเรามองไว้เนี่ย ตอนแรกเรามองไว้เนี่ย เรามองจบปีนี้เนี่ย 17,000 ล้านลดลง 8% แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับในช่วง2เดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายได้ 4,800 ก็ไม่เลวนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส 1น่าจบ 5,000 ไตรมาส 2อ่ะผมดูแย่ๆเลย 3,500 ไตรมาส 3 4,000 ค่อยๆกลับมาไตรมาสสุดท้าย 4,500 รวมเป็น 17,000 นะครับก็ลบ 8% แต่ AP นี่ที่ผ่านมามี record การขายที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโครงการนี้เขาน่าจะถูกใจลูกค้าเพียงแต่ลูกค้าเนี่ย ก็แบบสะดุดไปด้วยสถานการณ์เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับตรงนี้เนี่ยยอดจองแนวราบมันหายไป ก็คือเวลายอดจองแนวราบหายไปเนี่ยยอดจองแนวราบเนี่ยโครงการแนวราบคือโครงการที่ขายแล้วโอนได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหายไปมันก็กระทบ earning เป็นธรรมดา ตอนนี้เขามี backlog รอโอนนะครับปีนี้เนี่ย 7,500 นะครับส่วนที่เหลือนี่มาจากแนวราบนะครับที่เราบอกไว้ 17,000 น่าจะโอนได้ 10,000 ล้าน แล้วก็คอนโดเนี่ยก็ซบๆนะครับก็มองขายสต็อกมาเติมอีกสักประมาณ 700 ล้านนะครับ เราก็เลยมองว่าในส่วนของ ยอดโอนปีนี้ก็น่าจะลดลง 16% ของตัวบริษัทเองแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นทุกคนเป็นอย่างนี้หมด แต่ของตัวบริษัทร่วมทุนเนี่ยค่อนข้างจะลอยตัวนะครับเพราะว่าเขามีโครงการที่มี backlog รอโอนเนี่ยครอบคลุม เป้าไว้แล้วนะครับตอนนี้มีของรอโอนเนี่ย 13,700 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยยอดโอนบริษัทร่วมทุนมั่นใจว่าเพิ่มขึ้น 61% นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมโดยรวมเนี่ยก็ยัง ยอดโอนที่หายไปก็ยังชดเชยไม่ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้กำไรลดลง 15% ประเมินเงินปันผลเนี่ย33 สตางค์นะครับสำหรับมองต่อไปอีกปีหนึ่ง นะครับสมมุติว่าโควิดปีหน้าคลี่คลาย ยอดจองน่าจะกลับมาปกตินะครับเพราะฉะนั้นยอดจองแนวราบนี่กลับมาปกติการเติบโตของยอดโอนของบริษัทก็น่าจะกลับมานะครับขณะที่ backlog บริษัทร่วมทุนมีรออยู่อีก 13,000 นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าดูทรงแล้วปีหน้าก็ยังน่าจะกลับมาเติบโตได้ 13% มีปันผลปีหน้าอีก31 37 สตางค์นะครับมองราคาหุ้นตรงนี้นะครับ 3.5 บาท 3.56 มั้งเมื่อวานนี้นะครับถ้ามองเนี่ยเราประเมินความเสี่ยงเข้ามาในประมาณการ เราจะเห็นว่าตอนนี้เทรด P 3-4 เท่า นะครับโดยบนประมาณ การที่เราปรับแล้วเนี่ย แล้วก็โอเคมันอาจจะมีความเสี่ยงบ้างแต่ไม่เป็นไรมีสิ่งที่ชัวร์อยู่ในมือด้วยนะครับมีเงินปันผลปี5ปี62ที่เขาประกาศก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ขึ้น XD ครับขึ้น XD วันที่ น่าจะต้นเดือนนะครับประมาณต้นเดือนพฤษภา40 สตางค์ยิวตั้ง 11% ครับ ถ้าปีนี้เรามองว่า งบมันน่าจะดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังประคองเท่านี้ ก็ได้ยิวตั้ง 9% เพราะฉะนั้นในเชิงของ Dividend Yield นี่น่าสนใจมากนะครับในเชิงของโมเมนตัมก็มีโอกาสกลับมานะครับในเชิงของ PE ก็ต่ำนะครับก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 6.60 บาทผมมองว่าราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะ oversold นะครับในเชิงพื้นฐานนะครับ ผมก็ไม่รู้ในเชิงเทคนิคผมก็ดูกราฟเนี่ยตกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ underperform ตลาดนะครับเมื่อวานตลาดก็ เริ่มไปเล่นหุ้นที่เหมือนกับจะไปจับหุ้นที่ตกมาเยอะจากโควิดนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่โมเมนตัมที่ตามไปในปีในวันนี้ครับ ก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 6.60 บาท
ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว TU นะคะ TU เนี่ยก็ถามว่าโดยรวมๆเนี่ย มองตอนแรกอาจจะคิดว่าโควิดน่าจะบวก แต่จริงๆก็มีบวกนะคะ บวกในแง่ของธุรกิจปลากระป๋องนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ต้องบอกว่า เป็น Ambient Seafood นะคะในส่วนของอาหารกระป๋องเนี่ยก็มีสัดส่วนรายได้เนี่ยประมาณสัก 43% นะคะของยอดขายเนี่ยการขายเนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้นทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะจากโควิดที่เกิดขึ้นนะคะก็มีการสต็อกไว้รับประทานนะคะรวมถึงการทำงานที่บ้านเนี่ยก็ช่วยในส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ายอดขายเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่า ถามว่าโดยรวมๆแต่ว่าตัวที่อาจจะมีส่งผลกระทบก็คือในส่วนของตัว กุ้งนะคะก็คือพวก frozen นะคะ frozen เนี่ยต้องบอกว่า แม้ว่าจะได้ส่วนช่วยจากการส่ง delivery นะคะในการปิดร้านอาหารทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะคะแต่ว่าตัวธุรกิจต้องบอกว่าธุรกิจที่กระทบเยอะๆเนี่ยก็คือตัวธุรกิจร้านอาหารเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ยอดขายในกลุ่ม frozen เนี่ยประมาณสัก 42% ของยอดขายเนี่ยจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าพอปิดร้านอาหารปุ๊บเนี่ยการสั่งซื้อในเรื่องของกุ้งหรือรวมถึงการส่งออกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปนะคะซึ่งการชดเชยของการเพิ่มขึ้นของไอตัว Ambient Seafood นะคะพวกกลุ่มอาหารกระป๋องเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดนะคะที่หายไปนะคะอีกทั้งในส่วนตัวเรื่องของตัวการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากการดำเนินงานของบริษัทร่วมนะคะทั้งที่อินเดียนะคะน่าจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับที่ไทยนะคะเพราะอินเดียเนี่ยหลักๆของเขาก็คือการทำกุ้งเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เดิมเนี่ยก็ไม่ค่อยว่าดีมากอยู่แล้วแต่คือคิดว่าตอนแรกคาดว่าปีนี้น่าจะดีขึ้นก็คือตัว Red Lobster นะคะปีนี้เนี่ย คาดว่าโดยรวมๆเนี่ยอาจจะเป็นลบมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่า Red Lobster เองก็มีการปิดร้านที่อเมริกาไปนะคะก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยไตรมาสหนึ่งจะเป็นไตรมาสที่เขาจะมีเป็นไตรมาสที่มีกำไรนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยก็น่าจะขาดทุนนะคะก็ทำให้ตัวนี้ ดูแย่ลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของดอกเบี้ยรับที่จะได้รับจากหุ้นบุริมสิทธิ์ที่เขาจะได้เป็นปกติทุก quarter เนี่ยอาจจะมีการเลื่อนรับรู้ออกไปนะคะหรือว่าดีสุดก็คืออาจจะรับไว้แต่เงินตัวเงินอาจจะยังไม่ได้มีเข้ามานะคะก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันการดำเนินงานอีกทางนะคะ ทางฝ่ายเนี่ยปรับลดประมาณการนะคะจะมีแนวโน้มปรับลดประมาณการลงนะคะจากตัวภาพรวมๆที่อาจจะดูแบบไม่ได้ดีมากอย่างที่เคยคิดไว้นะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยปรับลดคำแนะนำลงเป็นทยอยซื้อนะคะเดี๋ยวยังไงขอดูตัวผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะคะว่า ออฟเซ็ตออกมาแล้วทั้งดีทั้งลบเนี่ยออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวบริษัทลูกเนี่ยจะมีการอัปเดตในตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
โอเคครับมาต่อกับกราฟเลยนะครับ อัปเดตเรื่องท่าเรือแหลมฉบังเฟส3ครับผมก็การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็ยื่นคำขาดให้ปรับเพิ่มผลตอบแทนครับผมจากการเจรจาเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการเลือกจากทางการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ต่อรองกับกลุ่ม GPC ซึ่งประกอบด้วย Gulf PTT Tank แล้วก็ China Harbor ได้ยื่นคำขาดให้ทาง GPC เพิ่มผลประโยชน์ของโครงการท่าเรือแหลมฉบังเฟส3ให้เท่ากับราคากลางที่ 32,000 ล้านบาทครับผมจากที่ GPC เสนอมา 12,000 ล้านบาทครับ ก็จากผลตอบแทนที่รัฐต้องการนั้นสูงขึ้นถึง 2.6 เท่า ทำให้ทางฝ่ายประเมินขั้นต้นว่ามูลค่าของโครงการมีโอกาสปรับลดลงเหลือ 10 บาท จากเดิมที่ 19 บาท ส่งผลให้มูลค่าพื้นฐานของบริษัทลดลงจาก 195 บาท เหลือ 186 บาท ทั้งนี้จากการที่ผลสรุปของผลตอบแทนยังไม่สิ้นสุด จึงยังต้องมีการติดตามเพื่อประเมินผลกระทบต่อมูลค่าบริษัทต่อไปครับ
ตรงนี้ก็คือ ปรับแล้วก็หายไปจากเดิมเนี่ย9 บาทเนาะ ก็186 บาท แต่ดูก็ยังมีอัพไซด์อยู่ครับก็ยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับตัวกราฟเนี่ย เพราะดูจากธุรกิจเนี่ยความเสี่ยงธุรกิจตามสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเป็นธุรกิจที่ได้รับผลจาก โควิดค่อนข้างน้อยนะครับเป็นโรงไฟฟ้า IPP มีสัญญาแน่นอนที่ขายให้แก่นะครับตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เรายังชอบอยู่แนะนำซื้อราคาพื้นฐานนะครับ มองไว้ที่195นะครับคือถ้าโครงการตรงนี้มีปรับอะไรนิดหน่อยก็ลงไป186มันก็ยังมีอัพไซด์อยู่นะครับ สำหรับในส่วนของ มุมมองตลาดและประเด็นสำคัญวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ